เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรม การส่งเสริมการมีส่วนร่วม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยจัดขึ้นที่โรงแรมรัตนชน จังหวัดชลบุรี โดยมีนายธีรสุทธิวัฒนานนท์ ปลัดเทศบาลเมืองชลบุรี เป็นผู้กล่าวรายงาน ตามที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเทศบาลเมืองชลบุรี กำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจถึงเครือข่ายระดับชุมชน ได้แก่ประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน แกนนำชุมชน รวมถึงประชาชนในชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการรับรู้ แก้ไขปัญหา และการรณรงค์สร้างกระแสในชุมชน ให้เห็นถึงคุณค่าของตนเองและครอบครัว มีจิตอาสาเพื่อส่วนรวม และสำนึกในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นพื้นฐานความเชื่อมั่น และโครงสร้างของสังคม โดยใช้เป็นกรอบแนวทางในการบูรณาการงานด้านยาเสพติด ให้ดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม โดยในครั้งนี้มีวิทยากรมาให้ความรู้ เรื่องของการเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา และการมีส่วนร่วมของชุมชน ได้แก่จ่าสิบเอกสมัยจุนเจริญ วิทยากรชุมชนสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน การบรรยายเรื่องกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีวิทยากรคือนางสาวอรัญญาเกษลิน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองชลบุรี และการบรรยายเรื่องของการบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติดตามประมวลกฎหมาย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เทศบาลเมืองชลบุรี ได้กำหนดจัดกิจกรรมการส่งเสริม การมีส่วนร่วม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจถึงเครือข่ายระดับชุมชน ได้แก่ประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน แกนนำชุมชน รวมถึงพี่น้องประชาชนในชุมชนให้มีส่วนร่วมในการรับรู้ ในการแก้ไขปัญหา การรณรงค์สร้างกระแสในชุมชน ให้เห็นคุณค่าของตนเองและครอบครัว มีจิตอาสาเพื่อส่วนรวม และสำนึกในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นพื้นฐานความเชื่อมั่นและโครงสร้างของสังคม โดยใช้เป็นกรอบแนวทางในการบูรณาการงานด้านยาเสพติด ให้ดำเนินงานเป็นไปด้วยเป้าหมายที่กำหนดไว้ เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป